สวัสดีค่ะ วันนี้จะพากัน ลุยอย่างวิบากเลยนะคะ จะไปที่สปป.ลาวกันค่ะ วิบากแค่ไหน ไปชมกัน ไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องใช้รถยนต์ โฟร์วีลไดรฟ์ ขับเข้าไปนะคะ มาในช่วงหน้าฝน ก็จะยิ่งวิบากลำบาก อย่างที่เห็นค่ะ แต่เราจะไปที่ ที่สวยงาม แต่กว่าจะพบที่สวยงามเราก็จะต้อง ผ่านอุปสรรค
ชนแปะนู่นเลย
กันมากมายเลยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปพบความมหัศจรรย์นะคะ
ดูเอาเองครับท่านผู้ชม
ของธรรมชาติ
ดูเอาเองครับท่านผู้ชม
อุนเซ็นที่
โอ้
ช่องที่ช่องตัวที่ซ่อนตัวนะคะ
เองมีพวกเมฆ เดี๋ยวโทรศัพท์ลงจะ
อยู่ในป่าลึก
ถ่ายทาง
ที่ตาลแช
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่แล้ว
บองไล
ได้นะครับท่านผู้ชม
สปป.ลาวทางใต้นะคะ
โอ้โห ไม่อยากจะเหลา
แขวง อัตตปือ ห่างจากตัวเมืองอัตตปือประมาณ หกสิบ กิโลค่ะ การเดินทางครั้งนี้ ก็อย่างที่เห็นค่ะ เพราะว่ามากัน ในฤดูฝนนะคะ แต่เมื่อถึงจุดหมาย ก็อย่างที่เห็นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำตกสุดอลังการเลยนะคะ สวยงามไหมคะ เพื่อนๆชมแล้วก็ฟังเพลงเบาๆกันไปนะคะ ไม่สามารถจะบรรยายได้ว่าความสวยงามของน้ำตกในฤดูฝน สวยงามมากมากนะคะ น้ำเยอะไหลแรงตกลงมาจากที่สูงนะคะ ทำให้ น้ำตกที่นี่ สวยงามมาก ตาลเซก็อยู่ในแคว้นอัตตปือนะคะ เมืองสนามชัยค่ะ ไม่ไกลจากตาลเซโลปองไร มาก
โอ้มากเรียนมาก
โดยเป็นน้ำตก บนลำน้ำวังเงา เช่นกัน แต่อยู่ต่ำลงมาทางใต้ของตาลแซปองราย สามารถเห็นน้ำตกและสัมผัสสายน้ำเย็นฉ่ำที่เห็นเนี้ยค่ะ มีความงามมาก ไม่แพ้กับน้ำตก ที่อยู่ใกล้เคียงเลย สวยงามมาก มาในช่วงฤดูฝน น้ำตกก็จะมีสองสี
ตก
มีสีดินแดงแล้วก็สีขาว
เรพะ
ก็ทำให้สวยไปอีกแบบนึงนะคะ สวยงามมากค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยว ประเทศลาว อย่าลืมมาสัมผัสธรรมชาติที่ ที่น้ำตก นี้นะคะ น้ำตกนี้ซ่อนอยู่ในป่าลึกค่ะ อยู่ตรงตาลแซปองไล ในสปป.ลาวใต้นะคะ แขวงอัตตปือค่ะ ห่างจากตัวเมืองอัตตปือประมาณ หกสิบ กิโลเมตรค่ะ สวยงามไหมคะน้ำตก เป็นสองสีเลยค่ะ เพื่อนๆว่ามหัศจรรย์ไหมคะ มันน่ามหัศจรรย์มากเลย กว่าจะเดินทางเข้ามาถึงน้ำตกแค่ หกสิบ กิโลแต่ผ่านความลำบาก สมบุกสมบัน ผสมกับความ ตื่นเต้น อดทน กว่าจะได้ภาพน้ำตกสวยๆ นี้มาให้เพื่อนๆชมนะคะ เพื่อนๆชมน้ำตก
ตรงนี้คือด้านบนของน้ำตกครับ
กันไปพลางๆนะคะ
ก่อนจะไหลลงไป
ชมบรรยากาศธรรมชาติของ
ข้างล่าง เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก
สปป.ลาว
ตรงนี้คือด้านบน
ในฤดูฝน แล้วก็ฟังเพลง
เป็นละอองน้ำเต็มหมดเลย
เบาๆเพราะๆกัน ไปเรื่อยๆให้จบนะคะ
แล้วต้นน้ำตกเป็นลำธารลงมา เมื่อก่อนตอนก่อนเขื่อนแตก ตรงนี้ไม่สามารถจะเห็นได้ เพราะว่าจะเป็นดินกลบ หลังจากที่เขื่อนที่เราแตก น้ำได้ชะล้าง เป็นหินลาวา เราขึ้นมาที่ด้านบนของน้ำตกครับก่อนจะตกไป ข้างล่าง ไหลมาจากแม่น้ำเมื่อก่อนเป็น
ไปตรงไหน ไปอยู่มุมไหน
ก่อนที่เขื่อนจะแตก
ก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆน้ำตกที่
ไม่สามารถเห็นหินที่เห็นอยู่นี้เป็นหินลาวานะครับ
ไหลแรง
ลาวาของภูเขาไฟ
มีความงดงามมาก
พอโดนน้ำชะล้างก็เห็นหินชัดเจน
การที่จะไปให้เห็นน้ำตกที่มีน้ำเยอะน้ำแรงสวยอย่างนี้
สวยงามมาก
ก็ต้องไปกันในฤดูฝนนะคะ ซึ่งการไปในฤดูฝนก็จะเป็นการเดินทางที่
เรารถจอดไว้ด้านบนนู้น
เสี่ยงอันตรายพอสมควร
นะ
แล้วก็สมบุกสมบันอย่างที่เห็น เมื่อตอนต้นนี้นะคะ
สวยงามอย่างยิ่ง
เราเราก็จะได้เห็นน้ำตก ที่เป็นสองสีด้วยค่ะ สีแดงที่มาจากดินแดงนะคะ มาจากพื้นที่ที่เป็นดินแดง แล้วก็
น้ำตกเซปองไล
ถ้าเพื่อนๆได้ชมจนจบคลิปเพื่อนๆก็จะได้ชม ความสวยงามของน้ำตกนี้นะคะ
สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปดูต้นน้ำตกนะครับ
ได้อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ
เห็นไหมครับต้นน้ำตกเป็นลำธารอยู่
ท้องฟ้าโปร่ง แสงของสูง ถ่ายทำที่ สดใสสีฟ้าเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สิ่งมหัศจรรย์ให้พวกเราได้ชมนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ไปถ่ายทำ น้ำตก สวยงามมาให้พวกเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ